สวัสดีครับ วันนี้มาเข้ามุ้งนะเก็บพุทรากันนะครับ เข้ามุ้งเก็บพุทรานะ ไปกันเลยครับ เข้ามุ้งเลย ปิดประตูให้ดีครับ มุ้งก็เพิ่งจะ ทำเสร็จไป 4-5 วันนะฮะ เดี๋ยวเราไปเก็บพุทรากัน นะครับ สามรสสามรส นี่เป็นพุทราสามรสนะฮะ ดูลูกเลย ยังเขียวๆอยู่ฮะ ขนาดนี้ยังเก็บไม่ได้ครับ ขนาดนี้ยังเก็บไม่ได้นะฮะ ตัวนี้ อีกประมาณน่าจะ20 วันนะครับ ประมาณอีก20 วัน นะครับน่าจะ เก็บผลผลิตได้นะ นี่คือสามรสนะครับ ยังไม่ค่อยดกเท่าไหร่ครับ ก็จะออกดอกติดผล ตามกันมาเรื่อยๆนะฮะ นี่สามรสสามรส ลูกเขาจะ ออกแบบยาวๆนะฮะยาวๆยาวๆลูกลักษณะอย่างนี้นะจะทำให้ มี โตเต็มที่นะค่อนข้างจะลูกจะใหญ่ๆนะ ครับถ้าเขายาวๆอย่างนี้นะ สมบูรณ์เต็มที่นี่ก็จะใหญ่นะครับ วันนี้เรามาเก็บอย่างนี้ อันนี้คือ ลูกสมบูรณ์เต็มที่นะฮะ สมบูรณ์เต็มที่แต่ไม่สมบูรณ์ <laughs> เอ๊ยยังไงเนี่ย คือจะมาเก็บวันนี้นะจะมาเก็บ ชุดนี้นะฮะลูกชุดนี้ ที่เขาโดนแมลงวันทองเจาะมาแล้ว นะครับเพราะว่าชุดนี้ นะมันจะโดนเจาะก่อนที่เราจะกางมุ้งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยกางมุ้งเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราต้องมาไล่เก็บนะฮะ ลูกพุทรา ชุดนี้นะฮะชุดแรกๆเนี่ย ฟ้าร้องฝนจะตกนะครับ ฝนจะตกใหญ่ละ นะ วันนี้เราเลยต้องตามเก็บพวกนี้นะ เก็บให้เกลี้ยงเลยครับ เพราะโดนเจาะหมดแล้วครับ รุ่นนี้จะใช้ไม่ได้เลย มันทิ้งเลยนะฮะจะเป็นดอกชุดแรกๆนะครับ ชุดนี้จะออกเมื่อประมาณเดือนเมษายนนะครับ วันนี้ก็ประมาณวันที่26 มิถุนายนนะครับ ประมาณ2 เดือน2 เดือนกว่า นะครับ นะ อันนี้จะโดนแมงวันทองนะครับ เจาะทำลาย นะจะดูข้างในนะครับ เดี๋ยวนะจะดูข้างในให้นะว่า เดี๋ยวขออนุญาต กัดก่อนฮะ <laughs> ไม่ได้มีดมา ฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย โอ้ยังกรอบอยู่ฮะยังกรอบอยู่ขออภัยนะ <laughs> เนี่ยนะโดนเจาะข้างใน นะเป็นหนอน นะครับ นี่ เนื้อขาวสวยนะครับแต่ว่าข้างในเป็นหนอน นะครับ นะเดี๋ยวนะไปนะชัดไหม ต้องขออภัยครับโฟกัสไม่ค่อยชัดนะครับ ใช้มือข้างหนึ่งถือโทรศัพท์ เลยไม่มีตัวปรับโฟกัส ครับ อันนี้เป็น นะผลพุทราที่โดนแมลงวันทองนะครับ เจาะนะฝังหนอนเข้าไปนะครับตอนนี้ข้างในก็จะเป็นตัวหนอน นะวันนี้ก็จะพามาเก็บนะชุดนี้ออกนะครับนะ ล้างเลยนะล้างเลยชุดนี้นะครับ เพราะเป็นชุดแรกๆที่โดนแมงวันทองเจาะไปแล้วนะครับนะตอนนี้เรากางมุ้งเรียบร้อยก็เลยต้องมาเก็บพวกนี้นะครับนำออกไปทิ้งนอกแปลงนะครับ เราจะไม่ทิ้งนะ ชุดที่โดนแมงวันทองเจาะนะครับ เราจะเก็บ นะ นำไปทิ้งนอกแปลงนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่เก็บออกไปนะครับหนอนตัวนี้เขาจะฟักออกมาเป็นตัวแมลงวันทองเหมือนเดิมนะเขาก็จะ เจาะ นะครับ กลับมาเจาะ ลูกพุทราของเราเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นวัฏจักรแบบนี้นะ นั้นเราต้องตามเก็บนะครับ ถึงจะร่วงนะฮะอย่างตรงนี้ นะ แน่ อันนี้ก็โดนเจาะไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเก็บออกไปนะ ทางสวนก็จะเก็บออกไปก็จะเข้าถังหมักนะครับ นะทำประโยชน์ต่อเราจะไม่ทิ้ง นะครับ เข้าถังหมักเป็นน้ำหมักนะครับ แล้วเอาน้ำหมักตัวนี้นะฮะมาใช้ประโยชน์กับต้นพุทราเหมือนเดิมนะครับ หมุนเวียนไป เพราะว่า ลูกพุทราที่เขา ลักษณะ นะสุกหรือแก่เต็มที่ประมาณนี้แล้วเขาก็จะมีสารอาหารครบถ้วนอยู่ในนี้ นะครับ ซึ่งเราก็จะไปหมักแล้วก็เอาน้ำหมักเนี่ยมาใช้ นะประโยชน์กับต้นพุทราอีกนะอาจจะฉีดพ่นทางใบหรือจะ เทราดลง นะฮะลงดินนะฮะโคนต้นพุทรานะก็ได้นะครับ นะเราจะไม่ทิ้ง ลูกพุทราที่โดนเจาะเนี่ยในแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีแมลงวันทองนะฮะที่ฟักออกมาจากหนอน นะที่อยู่ในลูกพุทราเนี่ย นะมาเป็นแมลงวันทองแล้วก็ มาเจาะลูกพุทราเราเหมือนเดิมนะครับไม่จบไม่สิ้นนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะเก็บนะครับไปทิ้งนอกแปลงนะครับ วันนี้ พาเก็บอันนี้ลูกนี้โดนหรือยัง เนี่ยอันนี้ ยังไม่แน่ใจนะครับว่าโดนหรือยังครับเดี๋ยวต้องดู ให้เขาโตสักนี้สักพักหนึ่งถ้าออกอาการนะฮะเป็นแผลหรืออะไรเงี้ยนะฮะก็ จะโดนเจาะเรียบร้อยนะครับ ป่ะเดี๋ยวไปเก็บเรื่อยๆนะครับ เนี่ย นะลูก สุกสวยนะครับ แต่ใช้ ทานไม่ได้นะครับ นะโดน เจาะเรียบร้อยนะครับ ต้องเก็บชุดนี้ทิ้งเลยครับชุดแรกๆนี่เขายังไม่ค่อยติดเยอะนะฮะเพราะว่าดอกออกเยอะนะติด เป็นลูกอ่อนเยอะนะแต่ว่าสุดท้ายก็ ร่วงหมดนะครับเหลืออยู่ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าช่วงเมษานี่อากาศเขาร้อน อากาศเขาร้อนแล้วถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยมีฝนตกเข้ามาปุ๊บนะฮะดอกก็จะร่วง ผลอ่อนก็จะร่วงนะครับ เนี่ย ลูกสวยๆเท่านั้นเลยนะครับลูกใหญ่ นะลูกใหญ่ ถ้า ผลนะฮะผลอ่อนเขียวๆนะฮะที่เขาเป็นยาวๆดีๆนะฮะ ยาวลีๆนะเวลาเขา โตเต็มที่นะเขาจะใหญ่สมบูรณ์อย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็มาโดนแมงวันทอง เจาะทำลายซะแล้วนะครับ เนี่ยอันนี้เหมือนกัน เนี่ย เป็นรอยตะปุบตะปับอย่างเงี้ยนะครับไม่เหลือ นะครับเพราะฉะนั้นเก็บทิ้งเลยนะไม่ต้องเอาไว้ นะอันนี้โดนด้วยไหมอันนี้ยังไม่แสดงอาการให้เห็นนะครับ เนี่ย อันนี้สองลูกติดกันเลยครับ น่าเสียดายนะฮะ น่าเสียดาย นะแต่ก็ ต้องทิ้ง ครับ จริงๆเราก็มีตัวดักนะครับตัวดัก อันนี้คือตัวดักแมลงวันทองนะครับนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เข้า 100% นะมีทั้งตัวดักมีทั้ง กาวดักนะครับ ก็ไม่วายที่จะต้องโดนนะครับอันนี้ขนาดกาวดักนะครับ นะติดกันเยอะแยะเลยแมงวันทองก็ติด นะครับเยอะแยะเลยนะเพราะว่าแมลงวันทองมันเยอะ นะครับ กำจัดมันยาก นะ โอกาสที่จะเหลือในค่อนข้างจะน้อย นะเพราะฉะนั้นทางสวนเลยต้องลงทุนถึงขนาดกลางมุ้งนะฮะทางพื้นที่ นะครับ เนี่ย อันนี้คือมุ้งนะครับ กางมุ้งทั้งพื้นที่นะครับเสร็จแล้วก็มาเก็บ ทำความสะอาดลูกที่โดนเจาะแล้วนะครับ เดี๋ยว เก็บนะครับ เนี่ยเรา จะต้อง หวังกับนะชุดนี้นะฮะกับทีมนี้นะฮะ ทีมนี้นะลูกดีๆยาวๆนี่โอกาสที่จะนะใหญ่สมบูรณ์เนี่ยโอเคเลยนะครับ นะชุดนี้ยังไม่โดนเจาะนะครับยังเขียวๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ที่จะมีความหวังก็คือชุดนี้นะฮะแล้วก็ดอกชุดหลังตามมานะครับค่อนข้างจะเยอะ นะครับ ไปเก็บต่อครับ อันนี้ ก็โดนเจาะเหมือนกันครับ อันนี้ก็มีรอยแล้วครับมีรอยโดนเจาะแล้วครับเนี่ยรอยตรงนี้ นะครับไม่ต้องเอาไว้ เก็บเลย เนี่ยลูกขนาดนี้ น่าจะโดนแล้วนะครับ ถ้าลูกเขาไม่เรียบนะฮะตะปุบตะปับอย่างเงี้ยนะ เก็บเลยครับน่าเสียดายครับเนี่ย อีกไม่กี่วันก็จะสามารถเก็บผลผลิตได้ นะครับอันนี้ ก็โดนเรียบร้อย นะครับ เก็บทิ้งครับพวกนี้ ค่อนข้างจะเยอะครับ เก็บทิ้งเลยเก็บทิ้งเลย เนี่ย รอยเจาะครับ นะครับเนี่ย อีกไม่กี่วันก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วแต่ก็ ไม่เหลือนะครับ ต้องเก็บทิ้งก่อน ไม่เหลือเลยครับ แถวนี้นะฮะอันนี้ก็ไม่เหลือนะอันนี้ก็ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือนะครับ นะ เก็บเลยครับ เก็บเลยครับ เพราะเอาไม่อยู่ครับ แมงวันทอง นะครับเจาะทำลายแล้ว นะหวังกับชุดหลัง ข้างล่าง เก็บทิ้งครับเก็บทิ้งนอกแปลงครับ เยอะแยะเลย ครับ เก็บทิ้งนอกแปลงครับ ไม่ทิ้งในแปลงนะฮะทิ้งในแปลงก็จะเป็นแมลงทองวันทองเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยโดนเจาะแล้วฮะโดนเจาะแล้วลูกยังเขียวๆอยู่เลยครับ อันนี้ทั้ง3ลูก4ลูกเลยครับไม่เหลือ นะครับ ไม่เหลือเลย นะครับลูกยังเขียวๆอยู่เลยครับ ไม่เหลือครับไม่เหลือ เนื่องจากทางสวนไม่ได้ใช้สารเคมีนะฮะฉีดพ่น นะครับฆ่าหนอนแมลงวันทองครับ นะเพราะว่า เราจะไม่ใช้สารเคมี นะ เราจะใช้แค่พวกกาวดักแล้วก็สารล่อแมลงวันทอง นั่นเองนะฮะ แต่ก็ เอาไม่อยู่แล้วครับ นะ เพราะว่าตั้งใจ จะต้องกางมุ้งอยู่แล้วนะฮะก็เลยยอมทิ้ง ชุดแรกซึ่งมันมีจำนวนยังไม่ค่อยเยอะนะแล้วมารักษา นะ ชุดหลังหนึ่งนะครับมารักษาเอานะครับ ชุดหลังนี่น่าจะเยอะกว่า นะครับ ชุดแรกนี่ยังเหลือไม่ค่อยเยอะ เพราะมันช่วงหน้าร้อนนะฮะที่ออกดอกช่วงหน้าร้อน นะ ทิ้ง ทิ้ง ทิ้งนะบางลูกก็ มีปัญหานะครับ นะทิ้ง อันนี้ก็โดนนะครับ อันนี้ก็ นะโดนเหมือนกันนะเก็บทิ้งเลย อันนี้ลูกยังสวยงามมาก นะแต่ มีรอยเจาะแล้วนะครับ ข้างในเป็นหนอนเรียบร้อย นะครับ เนี่ย อันนี้ลูกสวยๆลูกสวยๆทั้งนั้นครับ น่าจะโดนเจาะแล้ว เก็บออกเลยเก็บออกเลย แล้วพวกนี้ยังไม่ออกอาการครับ ยังไม่แสดงอาการนะฮะไม่แน่ใจนะเดี๋ยวอาจจะต้องคอยดูอีกทีนะถ้ายังไม่โดนเจาะก็สามารถเก็บไปรับประทานได้ครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีครับ ไม่ใช้สารเคมีไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง นะครับ พุทราสามารถ เก็บทานได้เลยฮะในแปลงในสวนนะครับ นะอันนี้ก็เยอะ นี่เก็บแค่2ต้นนะครับ บาง ต้นก็ติดค่อนข้างได้เยอะอยู่ฮะชุดแรกๆ บางต้นก็ไม่ติดเลย ดูตัวนี้ ต้นนี้ ดูดิ นะหนอนเขา กินเสร็จเขาขับถ่ายออกมานะครับดูดิ ท้าทายมาก นะเดี๋ยวลงถังหมักซะเลย นะครับ เนี่ยไม่เหลือครับหลายตัวข้างในหลายตัว นะดูดิ มีไหม หาไม่เจอครับหาไม่เจอ เนื้อเขาจะหนามากเลยครับดูดิเม็ดเล็กนิดเดียว นะครับเม็ดเล็กนิดเดียว เนี่ย เม็ดก็เล็กมากเลยครับ นะดูดิเนื้อ นี่ครับเจอเขาแล้ว เห็นไหม นี่แดงแดง นอนแดงแดง นะครับนอนพุทราครับ นอนแมงวันทอง นะแดงๆครับ นะ กินจนตัวแดงเลยนะครับ กินพุทราเราจนตัวแดงเลย โอ้โหสุดยอด กินไม่บรรยะบรรยังเลยนะอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างในนะเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปลงถังหมักซะเลย นะโดนกินไม่รู้มีกี่ตัว เห็นอยู่ตัวเดียวครับ เอาจะเข้าตรงไหนละ นี่คือหนอนพุทราครับหนอนจากแมลงวันทอง นะหรือเปล่านะแต่ตัวค่อนข้างจะใหญ่ นะครับ หรือหนอนจาก ผีเสื้อก็ไม่แน่ใจครับ ตัวมันใหญ่นะครับนะหล่นลงไปแล้ว ตัวนี้ เนื้อเขาหนามากครับเม็ดเล็กนิดเดียวเลยครับนะพุทราได้ชิมดูบ้างแล้วนะครับเขาจะไม่อมเปรี้ยวนะฮะ สามรสเนี่ย มันไม่อมเปรี้ยวเลยนะสวนนี้ อันนี้ออกมาแล้วครับเนี่ย สวนนี้จะไม่อมเปรี้ยวนะฮะหวานอย่างเดียวเลย หวานหนอนเลยครับเนี่ย <laughs> โอ้โหกินจนตัวแดงเลยมึง โทษโทษ กินจนตัวแดงเลย เนี่ยหลายตัวเลยครับเนี่ย นี่คือหนอนพุทราครับ หนอนพุทราครับมันมีหลายตัวเลยตัวนี้ เนี่ย เจอ3ตัวแล้ว หนอนแมลงวันทองครับหนอนพุทรานะครับนะ น่าเด็ดอร่อยนะครับ นะโอเคเดี๋ยวไปอยู่ถังหมักแล้วกัน ครับ เดี๋ยวขออนุญาต นะเก็บ พุทราก่อนครับ เก็บเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ ได้อยู่ประมาณเกือบ ครึ่งถัง นะครับ อันนี้คือ พุทราที่ โดนแมลงวันทองนะฮะเจาะนะครับ นะ แต่ก็ใช่ว่าจะหมดแค่นี้นะฮะเดี๋ยวต้องมาติดตาม ดูเรื่อยๆนะครับนะเพราะว่าบางลูกนี่เขาอาจจะโดนแมงวันทองเจาะแล้วแต่ว่ายังไม่แสดงการให้เราเห็นนะเพราะนั้นเราก็จะมองไม่ออกนะครับ นะบางที ลูก ใหญ่นิดนึงนะฮะ ยังเขียวอยู่เลยนะแต่ก็โดนเจาะแล้วนะครับก็ต้องรออีกประมาณสัก 4-5 วันนะ จะต้องเดินสังเกตดูเรื่อยๆนะครับ ต้องตามเก็บ อีกหลายรอบนะครับ หลังจากนี้ชุดนี้นะเดี๋ยวก็จะเข้าถังหมักนะครับ นะ หนอนแมงวันทองก็จะ ตายไปด้วยเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะวันนี้พาเก็บ นะพุทรา นะในมุ้งนะครับซึ่ง เป็นพุทรา ที่โดนแมลงวันทองเจาะก่อนที่เราจะกางมุ้งแล้วนะครับตอนนี้เรากางมุ้งเรียบร้อยนะ ก็ต้องเก็บนะตัวที่ ลูกที่โดนแมลงวันทองเจาะก่อน นะออก ครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะจะได้รับชม คลิปใหม่ๆนะฮะ ของช่องต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีฮะ